ภาวะการสูญเสียความสามารถในการเดินหรือ immobility ในผู้สูงอายุนะครับก็เป็นหนึ่งในการสำคัญในกลุ่มอาการสูงอายุนะครับนะฮะซึ่งเราจะพบในชีวิตประจำวันในคนไข้ในในในหอผู้ป่วยนะครับนะแต่เรามักจะ สบายใจว่าเออถ้าเกิดคนไข้สูงอายุอยู่นอนอยู่ท้ายวอร์ดนะครับนะนอนเฉยๆไม่มีไข้นะครับนะไม่วุ่นวายดูเหมือนเราจะจะจะชอบนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยครับนะ มีส่งผลเสียได้หลายประการนะครับ การที่จะ approach นะครับเรื่องของภาวะ immobility นะครับนะก็ใช้หลักการเดียวกับเรื่องของภาวะหกล้มในผู้สูงอายุ หนึ่งเลยคือ การที่มีหลายโรคหลายสาเหตุนะครับนำมาสู่ภาวะ immobility เหมือนหกล้มเช่นกันนะครับนะฮะ ในที่นี้ผมจะกล่าวไปพอสังเขปถึงสาเหตุการที่ไม่เดินในผู้สูงอายุนะครับนะอันแรกเลยครับคือโรคทางระบบประสาทสมองนะครับนะที่ทำให้ ผู้สูงอายุเนี่ยการเดินที่ไม่ดีนะครับนะหรือเดินน้อยลงนะครับนะอันแรกเลยคือเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองนะครับนะก็คือ cerebrovascular disease นะครับนะที่ทำให้มี แขนอ่อนแรงนี้เป็นต้นนะครับนะฮะ แล้วก็ในบางรายที่เป็นมากนะครับนะก็นำมาสู่ภาวะสมองเสื่อมนะครับนะฮะก็ถ้าเกิดเป็นมากก็จะเกิดภาวะติดเตียงนะครับนะฮะก็ต้องพยายามที่จะป้องกันหลอดเลือดสมองตีบหรือโรคสมองเสื่อมและอันต่อไปครับโรคทางระบบประสาทนะครับเช่นโรคพาร์กินสัน นะครับนะเพราะพาร์กินสันเนี่ยทำให้ทั้งหกล้มด้วยและทำทำทำทั้งไม่เดินด้วย นะครับนะซึ่งการตรวจร่างกายคนไข้พาร์กินสันนะครับนะเราอาจจะดูเออมันก็ไม่ยากนะครับเช่นมีการสั่นนะครับนะแต่หาที่จริงแล้วนะครับที่จริงแล้วเนี่ย ภาวะพาร์กินสันนะครับนะในคนสูงอายุเนี่ยจะต่างจากผู้ป่วย adult ยังไงนะครับนะ สิ่งสำคัญในการวินิจฉัยโรคนี้คือ หนึ่ง ก็คือมีภาวะ bradykinesia ครับการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าลงนะครับอันที่สองครับนะมีเรื่องของ rigidity นะครับนะกล้ามเนื้อแข็งเกร็ง นะครับนะฮะอันที่สามก็คือเรื่องของ tremor อาการสั่น นะครับอันที่สี่คือเรื่องของการสูญเสียการทรงตัวหกล้มได้ง่าย นะครับให้มีคิดถึงสี่ปัจจัยนี้เสมอ โดยที่สิ่งที่พบได้น้อยในผู้สูงอายุที่มีพาร์กินสันคืออาการสั่นครับ อาจจะไม่อาจจะมีการสั่นชัดเจนได้เหมือนคนวัยกลางคนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูว่าเอาสั่นเป็นหลักนะครับเราก็จะ miss คนไข้ไปได้มากนะครับ ให้คิดถึงเสมอนะครับในคนไข้ที่เดินมาหาเราโดยเฉพาะที่เดินเข้ามาเชื่องช้ามีสีหน้า เฉยเมยครับที่เรียกว่าเป็น apathetic face นะฮะให้คิดถึงไว้แล้วก็การเดินที่ ย่ำอยู่กับที่การซอยเท้า shuffling gait นะครับนะเวลาเดินเนี่ย แขนไม่แกว่งนะครับนะเวลาหันลำตัวก็หันไปทั้งบล็อกที่เรียก en bloc turn อันต่อไปนะครับที่ทำให้ไม่เดินนะครับนะจากระบบประสาทคือเรื่องของ vertigo นะครับนะก็จะมีผู้ชมทีเดียวนะครับที่มีปัญหาด้านนี้จากเรื่องของ vestibular disease นะครับนะฮะทั้งจากเรื่องของ ตัว vestibular เองหรือจากเรื่องของ central vertigo ครับนะจากเรื่องของในสมองนะครับนะฮะ พวกนี้เนี่ย ไม่ยากครับเพราะคนไข้จะบอกเลยว่าเวียนศีรษะบ้านหมุนนะครับนะฮะมันก็อย่าลืมตรวจร่างกายดูเรื่องของ nystagmus นะครับนะการดูซิว่ามีการเปลี่ยนท่าทางแล้วจะมีอาการมากขึ้นหรือไม่ นะครับนะฮะ อันต่อไปที่จะเป็นสาเหตุ ของการที่ไม่เดินจากระบบประสาทคือเรื่องของ ภาวะ spinal stenosis หรือช่องไขสันหลังตีบนะครับนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นซินโดรมในทางนี้เลยนะครับนะทำไมถึงว่าเป็นซินโดรมครับเพราะอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุของกระดูกสันหลังนะครับเช่น อาจจะมี hypertrophic ligamentum flavum นะครับนะฮะก็คือการที่ ligament ที่ เคลือบไปบนกระดูกสันหลังนะครับนะฮะ มันหนาตัวขึ้นนะครับโดยเฉพาะในคนที่ในอดีตเนี่ยทำงานยกของหนักนะครับ แบกหามเงี้ยเนี่ย ส่วนนี้ก็จะหนาตัวขึ้นนะครับเพื่อชดเชยกับการทำงานที่หนักแล้วก็เมื่ออายุมากขึ้นก็จะหนาตัวขึ้นจนกระทั่งไปกดทับไขสันหลังได้นะครับนะหรือกดทับเส้นประสาทได้ทำให้ไม่สามารถที่จะ เส้นประสาทนั้นไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีก็จะเดินลำบากนะครับนะ หรืออาจจะเกิดจาก หมอนรองกระดูกนะครับที่เรียก disc herniation นะครับนะไปกดนะครับอย่างเงี้ย หรือบางรายระวังเรื่องของ tumor metastasis นะครับไปโดนเข้านะครับนะ ก็ทำให้เป็นกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับนะพวกนี้เนี่ย ให้ประวัติได้ที่ typical เลยนะครับนั่นคือ มีการปวดหลังเรื้อรังนะครับนะฮะเวลาเดินไปสักระยะหนึ่งนะครับนะจะปวด นะครับ ปวดหลังร้าวลงขานะครับแล้วก็หรือกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงไปเฉยๆนะครับอย่างเงี้ยนะฮะต้องหยุดพักสักครู่หนึ่งนะครับนะถึงจะเดินต่อไปได้นะครับนะซึ่งประวัติแบบนี้เนี่ย จะคล้ายกับภาวะการที่ เกิดเรื่องของ peripheral arterial disease นะครับก็คือหลอดเลือดแดงอุดตันที่ส่วน ขานะครับนะฮะ ก็คือเดินไปสักพักก็จะปวดต้องหยุดพักแล้วดีขึ้นแล้วเดินต่อได้นะครับนะฮะ แต่ที่มันจะต่างกันยังไงครับกับภาวะสองภาวะนี้ ในภาวะ spinal stenosis นะครับนะพวกนี้เนี่ยจะมีอาการมากนะครับถ้าเงยไปข้างหลัง แต่ถ้าก้มมาข้างหน้านะครับนะ จะไม่ค่อยเป็นนะครับนะจะไม่ค่อยปวดนะครับนะ พวกนี้ก็ซักประวัติได้โดยการถามว่า เวลาถีบจักรยานนะครับนะเวลาโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยถีบจักรยานเนี่ย แล้วถีบได้ดีไหมนะครับถ้าเกิดบอกว่าก้มไปหน้าจักรยานแล้วเนี่ย เออมันไม่เป็นเลยนะครับอย่างเงี้ยนะก็คิดถึงภาวะนี้นะครับนะคือภาวะ spinal stenosis นะครับแต่ถ้าเกิดจากหลอดเลือดแดงอุดตันเนี่ย การถีบจักรยานนะครับไม่ว่าท่าไหนก็จะ ปวดที่ขาหมดนะครับนะฮะอันต่อไปครับเรื่องของสาเหตุของกลุ่มโรคประสาทนะครับคือเรื่องของ peripheral neuropathy นะครับนะคือเส้นประสาทส่วนปลายนะครับนะฮะ มีความเสื่อมนะครับนะฮะโดยเฉพาะคนที่มีโรคเบาหวานนะครับนะฮะพวกนี้ก็ทำให้เกิดภาวะนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ หรือแม้แต่เรื่องของการขาดสารอาหารพวกวิตามิน บี นะครับ บี สิบสอง นี่เป็นต้นนะฮะ ก็ทั้งหมดเนี่ยพยายามมองหานะครับ กลุ่มใหญ่กลุ่มที่สองครับกลุ่มใหญ่กลุ่มที่สองคือเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับนะฮะที่ทำให้ไม่เดินนะครับในผู้สูงอายุ ก็จะชัดเลยนะครับเช่นภาวะหัวใจวาย นะครับนะฮะ หัวใจไม่สามารถบีบสูบฉีดนะครับหลอดเลือดให้ไปเลี้ยงทั่วร่างกายนะครับนะ ก็ทำให้มีการเหนื่อยง่าย นะครับพอขยับร่างกายหน่อยก็จะเหนื่อยนะครับก็จะไม่เดินพยายามที่จะอยู่เฉยๆทีนี้ความยากของภาวะนี้คือคนไข้สูงอายุที่มีภาวะหัวใจวายเนี่ยจะไม่ได้หอบเหนื่อยลุกนั่ง นอนราบไม่ได้นะครับเหมือนอย่างคนวัยกลางคนนะครับนะฮะ เพราะทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยครับนะ เขาจะมีความต้องการออกซิเจนในร่างกายเนี่ยลดลงกว่าคนวัยหนุ่มสาวนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาหัวใจวายเนี่ยไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงได้เนี่ย ก็อาจจะไม่มีแสดงการหอบเหนื่อยให้เราเห็นได้ นะครับนี่คือความยากแล้วนะครับนะฮะ ก็ให้พึงระวังภาวะนี้ไว้ นะครับ หรือเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ coronary heart disease นะครับนะฮะก็การที่ coronary heart นะครับนะ หัวใจขาดเลือดนะครับนะฮะก็ทำให้บีบตัวไม่ดี นะครับก็นำมาสู่ภาวะหัวใจวายได้เหมือนกันนะครับนะฮะ หรือเรื่องของลิ้นหัวใจตีบนะครับนะฮะนะครับนะเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วเรื่องของภาวะ aortic stenosis นะครับนะฮะ นะซึ่งลิ้นหัวใจ aortic นะครับนะ จะเสื่อมมากที่สุดจากความชราเมื่อเทียบกับอีกอีกสามลิ้น ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับเพราะว่าลิ้นหัวใจเนี่ย aortic เนี่ยมันจะสะบัดแรงมาก นะครับเพราะจาก pressure gradient ข้างหนึ่งของเขาคืออยู่ใน left ventricle ใช่ไหมครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยต้องสะบัดไปอีกข้างหนึ่งคือความดันใน aorta คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับซึ่ง pressure gradient มันต่างกันมากก็จะสะบัดแรงมากนะครับก็จะสะบัดนี่มาตลอดชีวิตนะครับนะฮะ ก็จะเสื่อมจนกระทั่งในสุดเกิดภาวะพังผืดแคลเซียมไปเกาะนะครับที่เรียก aortic stenosis นะครับนะฮะตามมา พวกนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นเขื่อนนะครับกั้นน้ำกั้นเลือดออกจากหัวใจนะครับออกมาไม่ได้เนี่ยก็ทำให้มีการ เหนื่อยนะครับนะ ก็ทำให้ไม่ยอมเดินนะครับนะฮะก็นี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมองหาไว้นะครับนะฮะ โรคอันต่อไปครับนะที่ทำให้ไม่เดินนะครับนะคือโรคปอดนะครับนะฮะ ซึ่ง แบ่งเป็นสองกลุ่มหลักนะครับ คือกลุ่มแรกเลยกลุ่มเรื่องของการอุดกั้นเรื้อรังของหลอดลมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ chronic obstructive pulmonary disease นะครับนะฮะ หรือเป็นเรื่องของกลุ่มที่เป็น restrictive lung disease นะครับ การที่ปอดไม่สามารถขยายตัวได้นะครับ เช่นจากเรื่องของ fibrosis ในเนื้อปอดนี่เป็นต้นนะครับ และส่งผลต่อการที่ทำให้ออกซิเจนในเลือดในร่างกายเนี่ยมันต่ำลง นะครับนะหรือ ระบบอันต่อไปคือระบบกระดูกกล้ามเนื้อและข้อนะครับที่นำมาสู่การที่ไม่เดิน เช่น มีการปวดตามข้อข้ออักเสบนะครับ หรือข้อพิการนะครับ หรือเรื่องของโรคกระดูกพรุนและทำให้กระดูกหักนะครับนะฮะเช่นจนกระทั่งเกิดภาวะ kyphoscoliosis หลังค่อมนะครับ ก็จะเดินลำบากนะครับนะระบบต่อไปที่เหลือๆนะครับนะฮะที่ทำให้อาจจะไม่เดินนะครับ ภาวะโลหิตจางไงครับ นะฮะก็ทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายนั้นไม่ดีนะครับ หรือเรื่องของโรคต่อมไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็น hypothyroid hyperthyroid ครับนะฮะโรคส่งผลในการเดินทั้งคู่นะครับนะฮะ หรือโรคของสุดท้ายเรื่องของทางตานะครับนะการมองเห็นนะครับนะ ในเมื่อมองเห็นไม่ชัดก็จะเดินลำบากนะครับนะฮะ ท่านจะอาจกล่าวได้ว่านะครับนะฮะสาเหตุของการไม่เดินในในผู้สูงอายุเนี่ย มีตั้งแต่สมองถึงเท้าเลยนะครับนะฮะมันเราต้อง approach เหมือนเหมือนเหมือนการหกล้มนะครับคือทั้งตัว นะครับเราไม่สามารถที่จะดูได้เฉพาะบางระบบบางอวัยวะได้ เรามาลองดูนะครับว่า ผลตามมานะครับจากการที่ไม่เดินนะครับนะมันจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เนี่ยแพทย์จะต้องคิดถึงมันเสมอ นะครับ เมื่อเจอคนไข้ที่ไม่เดิน นะครับไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะครับนะเพราะถ้าปอเราให้เกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วนะครับนะแล้วเรา มาแก้นะครับนะมันจะมันจะไม่ดีครับนะจะมักจะแก้ได้ไม่ไม่ครบถ้วนนะครับนะฮะ อันแรกเลยครับคือเรื่องของแผลกดทับนะครับ pressure ulcer นะครับนะซึ่งจากการที่ไม่เดินเนี่ยเราจะรู้ว่ามักจะเกิดขึ้นบริเวณด้านหลังใช่ไหมครับที่นอนติดเตียง เช่น presacral area นะครับบริเวณใบหูนะครับ อย่างนี้ ก็ ต้องอันนี้เราพึงระวังอยู่แล้วนะครับในคนที่ไม่เดิน แต่อย่าลืมว่ายังมีอีกหลายปัจจัยครับที่นำมาสู่เรื่องของการเกิดแผลกดทับด้วยนะที่ต้องมองหาด้วยนะ ก็ผมแนะนำว่าให้คิดถึงคำว่า name sore N A M E name S O R E sore name sore N ตัวแรกครับ nutrition การขาดสารอาหาร เพราะว่าถ้าขาดสารอาหารนั้นเอามีร่างกายต่ำลงครับนะความสามารถในการที่จะ hold oncotic pressure ในหลอดเลือดเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับ A ตัวที่สองครับคือ anemia นะครับก็คือการที่โลหิตจางนะครับขาดเลือด นะครับนะออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายไม่ดี M ตัวที่สามครับ moisture ความชื้นนะครับ อันนี้พึงระวังในคนที่ติดเตียงเนี่ยมักจะมีการใช้ diaper หรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ เหมือนกันในเด็กนะครับ ซึ่งเรามักจะเรามักจะวางใจว่าเออผ้าอ้อมในเด็กเนี่ยมันจะแห้ง แต่สำหรับผู้ใหญ่ตรงข้ามครับ ต่อให้ใส่ผ้าอ้อมนะครับนะก็ยังเปียกชื้นอยู่ดี เพราะว่าปัสสาวะในในผู้ใหญ่เนี่ยในผู้สูงอายุเนี่ยมันจะมีมากนะครับนะฮะ ยังไงยังไงผ้าอ้อมรับไม่อยู่แน่นอน ถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันนะครับนะก็จะเปียกชื้นทำให้ผิวหนังนั้นมันเปื่อยยุ่ยแล้วก็ เป็นแผลได้ง่ายนะครับ E ตัวที่สี่นะครับนะ emergent illness นะครับก็คือความเจ็บป่วยเฉียบพลันที่เกิดขึ้นนะครับนะเช่นการติดเชื้อมี ยู ที ไอ มี sepsis อย่างเงี้ยนะครับนะให้ระวังนะครับจะมีแผลกดทับ ตามมาได้ S ตัวสุดตัวต่อไปครับนะ sensation นะครับถ้าคนไข้สูงอายุของเราเนี่ยมี sensation ที่ไม่ดีนะครับนะฮะความรู้ตัวที่ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เกิดแผลได้ง่าย ต่อไปครับ O hypotension นะครับความดันต่ำเมื่อไหร่ให้คิดถึงเลยแผลจะตามมานะครับนะฮะ R นะครับหรือ อาร์ เอ็กซ์ หรือเรื่องของยานะครับยาหลายอย่างทำให้เกิดแผลได้ง่ายนะครับเช่น ยา chemotherapy นะครับนะหรือ ยาพวก เอ็นเซด ให้ระวังนะครับ E ตัวสุดท้ายครับนะ E ตัวสุดท้ายคือ endothelial disease endothelial function นะครับก็อะไรครับที่ทำให้เกิดการทำงานของ เยื่อบุหลอดเลือดไม่ดีก็คือเบาหวาน นะครับถ้าเบาหวานคุมไม่ดีก็จะเกิดได้ เพราะฉะนั้นในคนที่ไม่เดินนะครับให้ระวังแผลกดทับและให้ระวังเนมซอนะครับ อันถัดไปครับเรื่องของโรคภาวะแทรกซ้อนทาง กระดูกกล้ามเนื้อและข้อนะครับนะฮะแน่นอนละคนที่ไม่เดินนานๆกล้ามเนื้อจะฝ่อลีบนะครับนะฮะนำมาซึ่งกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับนะฮะ ยังทำให้เกิดข้อติดนะครับนะฮะข้อติดแข็งนะครับนะแล้วก็จะยืดไม่ออกแล้วทีนี้ก็จะนอนท่างอแขนงอขาก็จะ การดูแลก็จะลำบากมากนะครับนะฮะ หรือแม้แต่เรื่องของโรคกระดูกพรุนนะครับนอนนานๆนะครับกระดูกพรุนได้นะแล้วถึงแม้จะในภาวะนี้นะถึงแม้จะไม่หกล้มนะก็กระดูกหักได้เหมือนกันนะครับเช่นการที่ไป เช็ดตัวคนไข้อย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้กระดูกหักได้ง่ายนะครับนะฮะ อันต่อไปครับที่ผลตามมาคือระบบไหลเวียนเลือดนะครับนะฮะ เช่นการเกิด deep vein thrombosis นะครับหรือการเกิด pulmonary embolism ตามมานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นระวังว่านอนนานๆนะครับนะให้ดูที่ขาไว้ถ้าขาบวมข้างเดียวให้ระวังเลยนะครับนะฮะ อันต่อไปคือเรื่องของ postural hypotension นะครับนะเพราะว่าการที่นอนนานๆนั้นเนี่ยระบบประสาทอัตโนมัติจะทำงานไม่ดีแล้วนะครับเวลาเราเกิดเราจับ ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนนะครับหรือจับท่านั่งครับนะอาจจะความดันต่ำแล้วก็จะหกล้มได้ในตอนนั้น อันต่อไปครับภาวะติดเชื้อนะครับนะฮะจากการที่ไม่เดิน ที่พบบ่อยเลยคือภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้านอนเฉยๆครับนะเวลาอุจจาระก็นอนถ่ายบนเตียงใช่ไหมครับอุจจาระก็จะโอกาสที่ไปปนเปื้อนที่ปัสสาวะด้านหน้าโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับนะฮะ ก็จะติดเชื้อทำให้ รุนแรงได้นะครับหรือการเกิดแผลกดทับแล้วเกิดภาวะอุจจาระปนเปื้อนก็จะทำให้เกิดติดเชื้อที่แผลกดทับอีกนะครับอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ภาวะสำลักอาหาร นะครับเพราะว่าเวลานอนกินอาหารใช่ไหมครับอาหารก็จะไหลย้อนมานะครับนะ ทำให้เกิด aspiration pneumonia นะครับติดเชื้อได้ก็ ก็ลำบากนะครับนะฮะ ถัดไปครับคือเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะครับนะฮะ ก็ได้แก่เรื่องของการที่ท้องผูกนะครับถ้าไม่เดินท้องผูกแน่นอน แล้วก็เกิดภาวะ fecal impaction ตามมา แล้วก็ถ้าเรายังทานน้ำอยู่ใช่ไหมครับแน่นอนต้องทานน้ำน้ำก็จะไหลเซาะไปตามผนังระหว่างลำไส้และอุจจาระที่อุดตันนะครับ ถ่ายมาเป็นน้ำได้ที่เรียก spurious diarrhea นะครับถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเรานึกว่าเป็นจากการท้องเสียเราไปให้ยาพวก Imodium นะครับก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับอย่างเงี้ยให้พึงระวัง อันต่อไปนะครับคือเรื่องของทางเมตาบอลิซึมนะครับนะฮะก็เช่นการที่น้ำตาลสูงได้ในคนที่ไม่เดินนะครับจากเบาหวานน้อยๆก็เป็นเบาหวานได้ชัดเจน หรือภาวะ negative nitrogen balance นะครับก็คือการที่ทานอาหารพวกโปรตีนแต่ร่างกายไปใช้ไม่ได้แล้วนะครับหนำซ้ำกับมีการ loss โปรตีนออกมานะครับนะเพราะว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหว อันสุดท้ายครับที่ต้องระวังเลยคือภาวะเรื่องของระบบจิตประสาทนะครับนะคนที่ไม่เดินเนี่ยจะเกิดภาวะ การ ขาดสิ่งเร้ากระตุ้นนะครับที่เรียก sensory deprivation นะครับพวกนี้เนี่ยจะทำให้สมองเนี่ย มีความเสื่อมนะครับมีภาวะ เดเลียมตามมาได้ภาวะซึมเศร้าตามมาได้และสมองเสื่อมตามมาได้ในที่สุดนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นว่า ผลตามมานี่มากมายมหาศาลครับการที่ไม่เดินนะครับนะฮะ ถึงการรักษาบ้างนะครับนะฮะในภาวะที่การไม่เดินนะครับนะฮะก็การไม่เคลื่อนไหวเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นปัจจัยหลายปัจจัยทีเดียว multifactorial ต้องมองหาอย่างที่กล่าวไปแล้วตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะครับนะฮะเราให้เรียบแก้ไขนะครับอย่างรวดเร็ว และอันที่สองครับตั้งโกในการรักษากับญาติ ตัวคนไข้เองครับว่าจะรักษาแค่ไหนเพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยจะให้กลับมาอย่างเก่าเนี่ยคงจะไม่เหมือนเดิมนะครับนะฮะโดยที่ตั้งเป้าไว้ว่า จะให้ฟังก์ชันนั้นให้ดีเท่ากับก่อนป่วยก็ถือว่าดีแล้วนะครับนะ ก่อนป่วยสมมติว่านั่งวีลแชร์ จะให้ว่าหลังรักษาแล้วให้กลับมาเดินคงจะไม่ได้นะครับเอาไปว่าตั้งเป้าว่ารักษาเนี่ยให้กลับมานั่งวีลแชร์ได้นะครับก็น่าจะดีนะครับนะฮะ อันนี้ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ ต้องระวังนะครับในภาวะที่ไม่เดินนะครับ